พ่อค้านะโอดอ่ะจบลงแล้วนะครับงานอะไรมรดกโลกที่อยุธยานะจบไปเมื่อวันที่ยี่สิบสองหรือยี่อะไรนี่แหละนะ จบไปแล้วพ่อค้าก็โอดบอกค่าที่ แปดพัน ขายได้วันละพัน เจ๊งเลยตอนนี้นะ เออเจ๊งเลยถือว่าเป็นประสบการณ์ คนเยอะก็จริง แต่ไม่มีคนซื้อเลย ไม่ได้เป็นแค่ร้านเดียวนะครับเป็นหลายร้านเลย นะ ร้านอื่นก็เจ๊งยับเออ นะลงทุนไปโอ้โหหลายบาทขายได้ไม่ถึงพัน ขายได้ไม่ถึงร้อย ก็มี นี่แหละงานอยุธยามรดกโลกนะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีงานปีใหม่งานเทศกาลอะไรต่างๆนะครับ ตลอดเรื่อยๆเราก็จะเห็นพ่อค้าออกมาโอดอย่างนี้แหละเรื่อยๆนะช่วงนี้ขายของอะไรเนี่ยนะครับแม่ ถือว่า คิดหนัก นะแต่ลงทุนขายของอะไรตอนนี้พ่อค้าคิดหนัก โอ้โหกูจะลงทุนดีไหม <coughs> กูจะขายอะไรดีเนาะ เออ นะ เศรษฐกิจยุคอุ้งอิงนี่คือแบบหนักจริงๆนะผู้ชม นี่จะช่วงปีใหม่แล้วด้วย นะ ช่วงปีใหม่คนก็เก็บตังค์กลับบ้านใช่ไหมเพราะช่วงนี้ก็เรียกว่าเงินทองนี่หายาก นะคนที่มีงานทำอยู่ก็ไม่รู้จะตกงานกี่โมง นะครับไม่รู้จะโดนเขาโดนเข้าไล่ออกกี่โมง หลายโรงงานก็ปิดหลายโรงงานก็ไล่คนออก ขนาดช่องสามก็ยังปิดเห็นไหม ไล่คนออกเห็นไหม เออ ฉะนั้นตอนนี้ก็เรียกว่าต่างคนนี่ต่าง เซฟเงินในกระเป๋า นะครับไม่กล้าจะไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายแต่แค่จำกัดจำกัด นะ นะยุคอุ้งอิงมันเป็นยุคของ ข้าวยากหมากแพงนะผู้ชม แจกเงินหมื่นก็ไม่ได้ช่วยหรอก นะ เออ ช่วยมันช่วยแป๊บเดียวอ่ะช่วยแค่วันสองวันแรกแค่นั้นแหละ แล้วมันก็หมด นะครับมันไม่ได้เป็นแจกระยะยาวอ่ะเหมือนลุงตู่อ่ะลุงตู่นี่คือแจกระยะยาวไงใช้คนละครึ่งไงเนี่ยคือระยะยาว ใช้ได้ผลมาก นะครับกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีมากและถึงพ่อค้าโดยตรง แต่ไอ้คนละหมื่นนี่มันไปถึงไหนก็ไม่รู้ไง เออ นะมันไปถึงนู่นน่ะ ถึงเจ้าสัวรายใหญ่หมด เขาก็ไปซื้อของซื้อมอไซค์ซื้อ อ่า ของใหญ่ๆกันอย่างเงี้ยซื้อตู้เย็นซื้อทีวีอย่างเงี้ย มันก็ไปเข้าเจ้าสัวรายใหญ่หมด มันก็ไม่มาถึงหรอกร้านเล็กๆอย่างเงี้ย นะครับเออ นะ เศรษฐกิจแบบนี้นะก็ เสื้อแดงก็ถามว่า ไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรอกนะคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงก็แล้วแต่ใครจะเจ๊งก็เจ๊งแล้วแต่ฉันไม่สนใจ นะฉันอยากได้เพื่อไทยเท่านั้นแหละฉันชอบนายกอุ๊งอิ๊งฉันชอบนายกทักษิณนะทักษิณดีที่สุดเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็ให้ ให้เจอวิกฤตต่อไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าว่ามันจะแย่สุดๆแหละนะ เออ ให้มันวิกฤตต่อไป นะครับอ่ะก็สู้ๆกันแล้วกันนะพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายให้กำลังใจนะ เออนะก็ไม่รู้จะต้องเจ๊งอีกกี่งานนะนะ โอ้ยขายได้วันละพันโอ้ยน่าสงสารแท้ๆ เออ แค่ค่ากินค่าอะไรก็หมดแล้วนะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ